แล้วเธอมีอะไรที่จะมากล่าวว่าฉันน่ะเป็นคนปลอมตัวเป็นเจ้านายของเธอ
เหมียว เหมียวน่ะ รู้ เพราะว่าเหมียวน่ะ
โถ่เอ้ย มันมีฤทธิ์ได้แค่ยี่สิบสี่ชั่วโมง เราน่าจะนึกถึงเรื่องนี้นะ
ถึงลูน่าจะบอกไม่ได้ แต่ฉันน่ะบอกได้ ว่าเธอน่ะปลอมตัวเป็นฉันไงล่ะ ฉันต่างหากล่ะที่เป็นตัวจริง เธอน่ะเป็นตัวปลอม
แล้วเธอมีหลักฐานอะไรที่จะมากล่าวหาฉันฮะ
ก็วันงานแต่งงานไงล่ะ เธอน่ะปลอมตัวเป็นฉันและยังพาฉันไปขังอีก
ไม่ ไม่จริงค่ะท่านพ่อท่านแม่ อย่าไปเชื่อนางนะ นางน่ะเป็นใครก็ไม่รู้แล้วมาทำตัวให้เหมือนหนูอีก อย่าไปเชื่อนางเด็ดขาดเลยนะคะ
งั้นเหรอ งั้นเราก็มาพิสูจน์กันหน่อยสิ ว่าเธอหรือฉัน ใครกันแน่ที่โกหก นี่แค่เสียงพากย์เธอกับฉันน่ะยังไม่เหมือนกันเลยนะ เธอนั่นแหละที่เป็นคนปลอมตัวมา
โอ้ยเสียงภาพมันเกี่ยวกันที่ไหนกันเล่า เขาน่ะทำไว้เพื่อให้คนแยกออกว่าใครเป็นใครอยาก ฉันต่างหากล่ะที่ถูก
ได้ เธอจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม งั้นฉันก็จะเอาแบบของฉันเหมือนกัน ในเมื่อเธอไม่ยอมรับ
เธอจะเอาอะไรมาสู้กับฉันได้ฮะ ก็ในเมื่อฉันน่ะเป็นตัวจริง
เอาเป็นว่าสิ่งที่ฉันจะให้เธอได้เห็นน่ะ รับรองเลยว่าเธอต้องดิ้นไม่หลุดแน่ๆ ฉันจะบอกอะไรให้นะ เธอน่ะเป็นคนทำตัวเองทั้งนั้นแหละ
ได้ เธอจะเอาอะไรมาสู้ฉันล่ะฮะ หลักฐานปลอมๆนั่นล่ะหึมาสิ เอาออกมาเลย ฉันน่ะไม่กลัวเธอหรอก
ได้ งั้นเธอก็อย่าเสียใจทีหลังก็แล้วกันนะ นี่ไงหลักฐาน
องค์หญิงครับ ผมจับตัวคนที่จับองค์หญิงไปขังได้แล้วขอรับ นางรับสารภาพหมดแล้วว่านางน่ะทำตามคำสั่งของพี่สาว ซึ่งนั่นก็คือคนที่ปลอมตัวมาเป็นองค์หญิง ขอรับ อีว่าอะไรนะ น้อย น้อยแน่ ถ้าฉันปลอมตัวเป็นเธอไม่ได้ เธอก็จงตายไปซะเถอะ
หยุดสักทีเถอะ เธอหยุดสร้างเวรสร้างกรรมได้แล้วนะ ฉันน่ะจะปล่อยเธอไป แต่
เอาละค่ะ เป็นยังไงคะ เดินทางกันนะคะ ใกล้จะถึงตอนอวสานแล้ว เรียกได้ว่าลุ้นมากๆเลยนะ แต่ว่าต้องขอโทษด้วยนะคะที่คลิปนี้เนี่ยสั้นไปหน่อยนะคะ เพื่อแบบว่าลุ้นไงลุ้นไง เออ อะไรประมาณนั้น ปกติแบบว่าละครเนี่ยเขาจะแบบว่าฉายยาวๆใช่ไหม แล้วก็ทิ้งท้ายไว้ก่อนที่จะแบบว่าฉายตอนจบอะไรอย่างงี้ แต่เราอะ แต่เราอะฉายสั้นๆ <laughs> เพื่อให้แบบว่ายิงยาวตอนจบเลย อืม ก็ต้องตามลุ้นกันต่อไปนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ โอเค สำหรับวันนี้เราไปแล้ว พูดมาก <laughs> ไม่เป็นไรนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ